สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา unbox Baby Three
อันนี้ก็เป็นอาร์ตทอยชิ้นหนึ่งนะครับที่นิยมมากๆในหมู่เด็กๆอนุบาลเด็กๆประถมมัธยมที่เขากำลังฮิตกันนะครับที่คุณครูก็เลยอยากได้ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะเขาก็ฮิตกันได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าน้องเป็นตุ๊กตาน่ารักนะคะ แล้วก็จะมีตาสองแบบนะคะ เป็นตาโกดกับตากลิ้งนะคะ อันนี้เป็น
หืมเปลี่ยนตาได้เหรอ
เปล่ามันแล้วแต่ว่าเราแรนดอมได้ตัวตากลิ้ง หรือว่าตัวตาโกด
คือชุดก็คือชุดหนึ่งตาก็ชุดตาแบบหนึ่งเหรอโอ้โห
ใช่อันนี้ก็คือทั้งหมดที่มีนะคะ
เป็นเหมือนอาร์ตทอยของจีนปะ
ใช่ค่ะของจีน
เหมือนเป็นของจีนเนาะตัวค่อนข้างไซส์ใหญ่นะใหญ่กว่าอาร์ตทอยของ
กลมๆ
Pop Mart ด้วยเนาะที่มันใหญ่กว่าแล้วก็มันจะเป็นแบบนุ่มนิ่มหน่อยเนาะ
นี่เราได้มาในราคา
อืม
สี่ร้อยแปดสิบ บาทจ้ะ เราอยากได้เราอยากได้อันนี้กับอันนี้นะ
แร่ด้วยนะนี่
หรือไม่ก็ Secret
อ๋อโอเคฮะเราจะฉีกแล้วก็มาดูกัน
แกะเลย ไม่ดูการ์ด เราจะแบบว่าสุ่มเอา
อุ้ย
นี่นะคะ ใช่ตัวที่หนูอยากได้ไหม
ผิดหวังแน่
ว้าย น้องส้ม
ๆกลายเป็นแบบนี้นะครับอุ้ยแต่ว่ามันขนมันน่ารักนะ
เป็นตัวตากลิ้งนะคะ ทำอย่างนี้ได้เนี่ย
อืม
ตึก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 อุ้ย เป็นน้องจิ้งจอกนะคะ
อ่า
<laughs> อยากได้แมวอ่ะ ของแท้แน่นอนนี่มีอันนี้ด้วย
มันเหมือนในการ์ตูนเรื่องรีบอร์นเลยอะ
ขนนุ่มมากเลยค่ะ สัมผัสดี โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็จุ่มได้น้องจิ้งจอก
ประมาณนี้นะฮะใครสนใจก็ลองดู